สวัสดีค่ะทุกคน นอนหัวกระตือนค่ะ เด็กน้อยงอแง ไปเล่นน้ำสระว่ายน้ำนะคะ <laughs> เล่นน้ำหลายจนดำหมดแล้วฮะ ถ้าไปเล่นตะน้ำหลายไว้ลิด ดำหมดแล้วเหรอ หนูดำไหม ดำอยู่บ่ <laughs> ดำหรือเขียว ไปจ้ะ
Allez, je vais t'attraper ta pomme.
บล็อก <laughs> เราน้ำหนามันแน่มองร้อยมีบืดบ่อยากอยากไปหมุนตะกนน้องลายน้องสับประกอบเอาบ่ เออ มาทางนี้ค่ะมาทางนี้ นะชี
Je vais t'attraper.
ถอยมามาทางนี้ค่ะ
Moi, c'est pomme.
เอลิส
Donne-moi ça.
คล้ายๆพาน้องมาทางพี่
Viens ici, Elise. Elise.
มาทางนี้ค่ะไปกวนเพิ่น มาพี่มาพี่ลอยมาปล่อยน้องปล่อยน้องลอยเองพุ่นตีขาเด็บเด็บพุ่น มาลอยให้เบิ่งแน่
Au moins, il a la capacité de l'attraper. On a retrouvé ses figures.
มาพี่เอลิสมาทางนี้ ควรนะ ขาตีน้ำแทบๆมามา มาหาพี่ไข่เร็วมาเอามาเอาลูกบอลกับพี่ไข่เร็ว มามาเอาลูกบอลกับพี่ไข่เร็ว
Non, non, le bois de l'eau.
Oui, voilà, c'est pas fait, mais
เอลิสมาเอาบอล มาเอาเร็วๆ เก่งมากเลยค่ะ เล่นดูตัวดูลายแหลนตีขาตีน้ำแตบๆเป็นแล้วคุณ ปลาน้อย นี่เป็นปลาน้อยเหรอ คุณนะ เล่นดีดูตัวดูลายเล่นชั่วมือลายขาตีน้ำดอกแดกแล้วค่ะ
Elise, regarde un peu ça.
เอื้อยก็ยังมนมาหาตาน้องสาตั้งบักกวง ฮะ สาบักกวงอยากมาหมุนตะดากน้อง น้องก็สาบักกอกเอา มันสู้ซี่หลายมันก็สิมุดมัดตัวคนเฮา ใบลิด เอื้อยมันสู้ซี่หลายเลยสาบักกอกเอาเลยบ่ ไปลอยลอยมานี่หนึ่งสองสาม มา ออกมาออกมาจากบันไดค่ะ ออกมาเดี๋ยวเพิ่นสิลงนะ เพิ่นสิขึ้นออกมา ไป
Non mais je rigole, je rigole, je rigole, mais je suis pour moi, j'ai pas touché. Allez hop, tu vas au milieu.
Ok, ok, ok. Je veux t'attraper. Miam, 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 miam. La balle. La balle. La balle, Elise. Bah tiens. Viens.
เนาะขึ้นมาพี่มาทางนี้ค่ะมาทางนี้ ออกมาออกมาจากบันไดค่ะเพิ่นจะลงคือกันนะ เอลิจะขึ้นแล้วเหรอ เนาะ อู้ฮอนตีนฮอนตีน
Viens, viens.
มันฮอนตีนไปลงไปหนึ่งสองสาม อะไรไป โอ้ <laughs> น้ำท่วมโทรศัพท์มามาเลยเอลิดีดขาบาทเดียว
A few moments later.
ล่าสุดบ่อยากกลับบ้านแล้วจ้า ฮะเอื้อยขึ้นแล้วพาขึ้นแล้วโอ้ยบ่มีห่วงอย่างมันสิบรุมลงเด้อค่ะ ฮะ พอแล้วค่ะพรุ่งนี้ค่อยมาเล่นใหม่ ไป เล่นเป็นชั่วโมงแล้วเดี๋ยวค่อยมาเล่นใหม่ปะ ตอนเย็นจะพาไปเบิงดอกไม้ไฟ ต้องไปอาบน้ำสระผม อะไร